สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านโซก้ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ บอนสีสวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบอนสีเก่าที่หาดูได้ยากนะครับ ตัวนี้ เป็นไม้ที่แปลกเหมือนกันนะครับ แต่พอเขากัดสีมานะครับ ตัวนี้โอ้โหสี แดงฉูดฉาดเลยนะครับ แสบตาบาดใจเลยนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับสำหรับไม้ตัวนี้ ชื่อของเขานะครับก็คือ มงคลสยามนะครับ ฟังชื่อแล้วก็ น่าปลูกนะครับ ชื่อเขาเป็นมงคลจริงๆครับ สำหรับบอนสีต้นนี้นะครับ พอเขากัดสีมานะครับ โอ้โหสวยงามจริงๆครับ แต่พอดูใบเล็กของเขานะครับ ไม่ใช่ว่าไม้พิการนะครับ เป็นสไตล์ของเขานะครับ เป็นศิลป์นะครับ ไม้ตัวนี้นะครับ หาดูได้ยากนะครับ น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ใบเล็กของเขานะครับ จะผิดรูปผิดแบบไปนิดนึงนะครับ บางใบนะครับ กิ่วจนขาดไปเลยก็มีนะครับท่านผู้ชม สังเกตนะครับ ใบเล็กของเขา จะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่พอเป็นใบโตขึ้นมาแล้วก็กัดสีมานะครับ สีนี้คนละอย่างกันเลยนะครับ แดงแป๊ดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ชื่อของเขาก็คือมงคลสยามนะครับ เป็นไม้ที่หายากพอสมควรนะครับสำหรับมงคลสยามนะครับ ก็ถ้าท่านใดยังไม่มีก็ ลองมองหานะครับ แต่ที่สวนลุงป๊อกก็ยังพอมีแบ่งนะครับ ดูสีเขานะครับ โอ้โห สวยบาดใจจริงๆเลยนะครับ ดูใบ อ่อนของเขานะครับ หรือว่าใบแรกของเขานะครับ สีเขียวเหมือนเปลือกแตงโมเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือลูกๆเขานะครับ เห็นไหมครับ ดูใบของเขานะครับ เอวกิ่วเหมือนจะขาดเลยนะครับ แต่ไม่ขาดนะครับ แต่มีใบนี้ขาดไปแล้วครับ 1 ใบครับ ก้านใบของเขาแข็งแรงมากนะครับ สำหรับบอนสีต้นนี้นะครับ นี่ใบนี้ก็คือขาดไปนะครับ เป็นใบเก่าของเขานะครับ สีเขียวนะครับ แต่สีแดงนี่ก็เป็นใบใหม่นะครับ สวยใสไร้ที่ติเลยนะครับผม ดูก้านของเขานะครับ สีแดงเหมือนกันนะครับตัวนี้ ดูลักษณะใบของเขานะครับท่านผู้ชม หูของเขาก็จะชิดกันนะครับ กระดูกใบสีแดงนะครับ ส่วนพื้นใบของเขาก็จะมีสีขาว แต้มเป็นจุดๆแล้วก็ป้ายด้วยนะครับท่านผู้ชม อาจจะมีสีเขียวแซมๆอยู่ด้วยนะครับ ขอบใบก็สีแดงนะครับตัวนี้ หูใบเขาก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ แต่ชอบสีเขาตัวนี้ เป็นบอน ใบใหญ่พอสมควรนะครับ สำหรับท่านใดที่ อยากได้ไปปลูกไว้ดูไว้ชมสักต้นหนึ่งนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามานะครับผม ยังพอมีแบ่งปันอยู่นะครับ นี่ก็คือลูกๆเขานะครับท่านผู้ชม มีหลายต้นอยู่นะครับไซส์นี้ ส่วนต้นนี้ก็คือเป็นต้นแม่ของเขานะครับท่านผู้ชม ต้นแม่ของเขานี่ผมมี2ต้นนะครับ แต่ต้นหนึ่งก็ผ่าไปแล้วนะครับแต่ต้นนี้ยังไม่ได้ผ่านะครับ ก็ รออากาศ เป็นใจก่อนนะครับ คิดว่าคงน่าจะประมาณเดือนนี้ก็น่าจะผ่าได้แล้วนะครับผม ก็คอยลุ้นกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๊อกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขกับการปลูกบอนสีนะครับผม สวัสดีครับ